สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับพี่หญิงค่ะ วันนี้นะคะพี่หญิงก็จะมีเอาใหม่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 รีบพันกัน สวัสดีค่ะ ดิฉันอาสาสมัครทหารพรานหญิงจันจิราชัยชนะ หรือว่าพี่หญิงนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่หญิงนะคะ จะพาไปชมรอบๆศูนย์การเรียนรู้หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสาม นะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะ ที่แรกไปดูเลยค่ะ ตามมาเลย ที่แรกนะคะ อาคารศาลพระราชานั่นเองนะคะ อาคารนี้นะคะจะให้ความรู้เกี่ยวกับ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ และการหลักการทรงงานของท่านนะคะ ตามเข้ามาเลย ดื่มน้ำได้นะคะ เรามีน้ำบริการ นี่น้ำเย็นๆนะคะ เป็นวัตถุโบราณนะคะนี่ ตามเข้ามาเลยค่ะ ห้องแรกนะคะ เป็นห้องหลักการทรงงาน ยี่สิบสาม ข้อนะคะ ภายในห้องนะคะก็จะให้ความรู้ในเรื่องของหลักการส่งทรงงานนะคะของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะคะ ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อ ยี่สิบสาม กันเลยค่ะ กล้องซูมได้เลย นอกจากจะมีหลักการทรงงานของท่านแล้วนะคะ ก็ยังมี เก้าคำสอนของพ่อนะคะ ข้อแรกเป็นความเพียร ข้อสองคุณธรรมของคน ข้อสามคนดี ข้อสี่การทำงาน ข้อห้าพูดจริงทำจริง ข้อหกคุณธรรมของคน ข้อเจ็ดอนาคตทำได้ ข้อแปดความดี และข้อเก้าคนเราจะต้องรักและจะต้องให้นะคะ ตามมาอีกห้องนึงเลยจ้า ส่วนห้องนี้นะคะก็จะเป็นหลัก ห้องศาลพระราชา สิบสาม ด้านนะคะ มีอะไรบ้างเข้ามาเลย ซูมรอบๆห้องได้เลยนะคะ ก็จะเป็นโครงการพระราชดำรินะคะ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ก็เห็นบรรยากาศภายในห้องแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมา ชมทางด้านนี้ต่อนะคะ หุ่นพิพิธภัณฑ์ของบ้านนะคะ นี่จะเป็นบ้านเผ่าลาวนะคะ ก็จะมีครกตำข้าวสมัยก่อนนะคะที่จะลองขึ้นตำให้ดูนะ นี่นะคะ นี่นะคะจะเป็นครกตำข้าวนะคะ ถ้าใครอยากศึกษาเรียนรู้นะคะ ทางเรานะคะเปิดให้ทัศนศึกษาได้นะคะ พาเด็กๆนะคะที่อยู่ในโรงเรียนมาศึกษารับความรู้ได้นะคะ อันนี้จะเป็นครกกระเดื่องหรือว่าครกตำข้าวนั่นเองนะคะ แล้วก็แต่ละจุดนะคะเราก็จะมีป้ายประวัติความเป็นมาและลักษณะบอกอธิบายนะคะ อันนี้เป็นประวัติความเป็นมาของบ้านลาวค่ะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูบนบ้านกันนะคะ เลย นี่เขาเรียกว่าแอะ สมัยก่อนเขาคนสมัยก่อนเขาจะใช้เป็นที่บรรจุน้ำนะคะ น้ำดื่มน้ำกินนะคะ แต่ว่าเออเราไม่ต้องแช่เย็นแต่ว่าถ้าเราเทแล้วถ้าใครได้เคยกินรสชาติจะเย็นเองนะคะ อันนี้ไม่มีน้ำนะคะ แต่ว่าตรงหน้าอาคารเมื่อกี้มี ลืมตักให้ชิมเออ นี่ก็เปิดไปดูในห้องนะคะ สมัยก่อนเขาก็จะอยู่กันแบบนี้นะคะ ชมได้นะคะอ่าครับชมได้เลย เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ บรรยากาศรอบๆบ้านเรานะคะบรรยากาศดีมากเลย อันนี้ก็จะเป็นแปลงนาสาธิตนะคะ ขึ้นมาอยู่บนบ้านเรานี้นะคะ จะมองเห็นวิวข้างล่างนะคะ จะได้เห็นว่า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานของเรานะคะ จะมีการปลูกพืชผักนะคะทางด้านนู้นเห็นไหมคะ กล้องซูมไปเลย ทางด้านนู้นจะเป็นการปลูกพืชออร์แกนิกนะคะ พืชปลอดสารพิษนะคะ ซึ่งวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เราก็จะได้นำไปขายอยู่ที่ร้านกาแฟนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจผักปลอดสารพิษ ไม่มีการฉีดสารใดๆทั้งสิ้นนะคะ รับรองกรอบสดใหม่นะคะ ก็มาซื้อได้ที่ร้านกาแฟพานพยัคฆ์ของเรานะคะ ราคาเป็นมิตรภาพค่ะ ขายกำละสิบบาททุกอย่างนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงนาสาธิตนะคะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูบ้านเขมรต่อนะคะ มาเลย สำหรับใครที่สนใจอยากมาเที่ยวนะคะ เราก็จะมีพี่ๆทหารนะคะ เป็นวิทยากรนะคะ ให้คำแนะนำแล้วก็ความรู้นะคะ เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆนะคะ อันนี้พี่หญิงพามา sample เฉยๆนะคะ ว่าภายในค่ายของเราเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ บรรยากาศดีนะคะ สำหรับโรงเรียนที่กำลังมองหาสถานที่ทัศนศึกษาให้กับเด็กๆแนะนำว่าที่นี่เหมาะเลยนะคะได้ทั้งความสนุกความรู้นะคะความตื่นเต้นนะคะถ้าถ้าเกิดว่าทางคณะโรงเรียนมานะคะทางเราก็จะมีชุดแสดงสุนัขด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีนะคะ พี่หญิงจะไปแสดงให้ดูก็ไม่ใช่อ้าวไม่ใช่หาไปอีก อันนี้จะเป็นบ้านเขมรนะคะ ประวัติความเป็นมาของบ้านเขมรก็แถมแท้ นี่เลยนะคะเราก็ทุกจุดจะมีป้ายบอกนะคะมีป้ายบรรยายประวัติความเป็นมาแบบนี้บอกนะคะให้ความรู้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมาเนี่ยก็จะมีพี่ๆทหารเป็นวิทยากรให้ด้วยนะคะรับรองได้ความรู้แน่นอนค่ะเดี๋ยวเราจะพามาชมบรรยากาศบ้านเผ่าเขมรกันนะคะขึ้นมาเลย นี่ก็จะเป็นห้องนอนนะคะแต่ว่าเรายังไม่มีเฟอร์นิเจอร์ขึ้นมานะคะนี่ก็จะเป็นห้องโถงเนาะสมัยก่อนเขาก็จะเป็นบ้านประมาณนี้เนาะ สังเกตได้ว่าส่วนมากนะคะอ่าบรรอ่าที่บรรจุภาชนะน้ำนะจะเป็นแบบนี้ อันนี้มีน้ำด้วยนะคะ ผักเราสวยนะคะตอนนี้กำลังลงปลูกอยู่นะคะ เป็นผักเป็นผักที่เราปลูกเองนะคะ ไม่มีสารพิษไม่มียาฉีดฆ่าแมลงใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นผักออร์แกนิกปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะคะสังเกตได้จากใบนะคะ เห็นไหมคะ เราการันตีได้ว่าเราไม่ได้ใช้สารฆ่าแมลงใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราลดน้ำตามมาทางด้านนี้นะคะ จะเป็นอันนั้น โครงการเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะ จิ้งหรีดแล้วก็มีขายนะคะมาที่นี่ได้ครบทุกอย่างจริงๆนะคะ อ้าว นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นโรงเพาะจิ้งหรีดนะคะเราซูมกล้องเข้าไปได้นะคะ นี่ เป็นจิ้งหรีดทองแดงนะคะเป็นอาหาร ก็สามารถทำมาเป็นอาหารได้โอเควันนี้นะคะพี่หญิงก็มีมานำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันค่ะบ๊ายบาย